สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Charoenjit Podcast Prosperous Invest Prosperous Mind เจริญหุ้นกับ Charoenjit นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยต่อเนื่องถึงหุ้น Triple I นะครับ ต่อเนื่องจาก Charoenjit Podcast A to Z ที่พูดถึงหุ้นตัว Triple I ใน episode ที่ 9 ที่ผ่านมานะครับ ก็ พูดคุยถึงหุ้น Triple I ว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับโลจิสติกนะครับ แบ่งธุรกิจเป็น 4 กลุ่มนะครับ ธุรกิจขนส่งทางอากาศ ขนส่งทางเรือแล้วก็ทางบกนะครับ ธุรกิจบริหารจัดการโลจิสติก แล้วก็ธุรกิจจัดการสินค้าอันตรายแล้วก็เคมีภัณฑ์นะครับ แล้วก็ ในปี 2563 ที่ผ่านมาก็สามารถรักษาผลกำไรให้ทรงตัวได้จากปี 62 แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทางธุรกิจ แล้วก็เผชิญกับ เรื่องของโควิด -19 ก็ตามนะครับ ใครยังไม่ได้ฟังลองกลับไปฟังกันได้ใน A to Z episode ที่ 9 ในซีซั่น2 นะครับ แต่ว่าวันนี้จะมาพูดถึง Triple I อีกครั้งหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับมุมมองของผู้บริหารต่อ แนวโน้มแล้วก็กลยุทธ์ในปี 2564 นะครับ ซึ่ง ผู้บริหารได้ให้ ข้อมูลไว้ในคำอธิบายรายการของฝ่ายจัดการนะครับ ที่แจ้งเพราะออกมากับงบไตรมาส 3 นะครับ ที่แจ้งกับทางตลาดหลักทรัพย์นะครับ ก็ ก่อนอื่นเนี่ยตัวผู้บริหารเองก็บอกว่าในปี 64 เนี่ยภาพรวมเศรษฐกิจและก็การค้าโลกเนี่ยมีแนวโน้มที่จะปรับตัวดีขึ้นนะครับ รวมถึงปริมาณการส่งออกนำเข้าสินค้าด้วยนะครับ เพราะว่ามันเริ่มมีการผ่อนคลายการควบคุมการแพร่ระบาดแล้วก็มีเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่นะครับ ทั้งฝั่งของยุโรปอเมริกาจีนญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการกระจายวัคซีนป้องกันโควิดในประเทศต่างๆ ซึ่งเร็วกว่าที่คาดนะครับ ก็ ทำให้ผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยลดลงในหลายประเทศนะครับ แล้วก็การขยายตัวของเศรษฐกิจและการค้าโลกเนี่ย ก็มีส่วนช่วยในสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในประเทศกำลังพัฒนาและก็ประเทศเกิดใหม่โดยเฉพาะประเทศที่พึ่งพิงการส่งออกนะครับในส่วนของการดำเนินงานของ Triple I เนี่ยก็เชื่อมั่นว่าแนวโน้มการดำเนินงานในธุรกิจ 2564 เนี่ย จะดีขึ้นกว่าปีที่ผ่านมานะครับไม่ว่าเป็นการภาพรวมของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกแล้วก็การที่บริษัทเนี่ยได้มีการปรับกลยุทธ์ในการดำเนินงานไม่ว่าจะเป็นการบริหารจัดการต้นทุนต่างๆนะครับทั้งต้นทุนขายและก็ค่าใช้จ่ายในการ บริหารให้มีประสิทธิภาพนะครับซึ่งส่งผลต่ออัตราการทำกำไรของบริษัทที่ดีขึ้นโดยเฉพาะในช่วงไตรมาส 3 แล้วก็ไตรมาส 4 ปี 63 นะครับ รวมถึงการเดินหน้าขยายธุรกิจทั้งในประเทศและก็ภูมิภาคนะครับเพื่อเพิ่มโอกาสในการหาแหล่งรายได้ใหม่ๆอย่างต่อเนื่องด้วยการต่อยอดธุรกิจเดิมที่มีอยู่ให้หลากหลายและก็ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะครับการร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจในการพัฒนาธุรกิจและก็พัฒนารูปแบบใหม่ๆนะครับ รวมถึงการเข้าซื้อและก็ควบรวมกิจการในธุรกิจที่เกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกับโลจิสติกส์ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับก็บริษัทก็เลยมั่นใจว่าปี 64 เนี่ยจะทำธุรกิจได้ ทำได้ตามเป้าหมายที่วางไว้นะครับโดยตั้งเป้าการเติบโตในปี 64 นะครับ ไม่ต่ำกว่า 20% นะครับโดยมีกลยุทธ์ในการขยายธุรกิจจากธุรกิจหลักทั้ง 4 กลุ่มในสัดส่วน 10-15% นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็นการเติบโตจากการพัฒนาธุรกิจใหม่ๆทีนี้ลองมาดูแผนของแต่ละกลุ่มธุรกิจกันนะครับในส่วนของการขนส่งทางอากาศเนี่ยจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ยังไม่คลี่คลายเนี่ยณปัจจุบันนี้นะครับก็ทำให้ธุรกิจสายการบินทั่วโลกยังไม่สามารถกลับมาดำเนินการได้ปกตินะครับแม้ว่า ตัวสายการบินต่างๆทั่วโลกเนี่ยจะมาให้ความสำคัญกับธุรกิจการขนส่งสินค้าทางอากาศเพื่อมาทดแทนการขนส่งคนนะครับทดแทนรายได้ที่ขาดหายไปนะครับโดยเห็นการปรับตัวนำเครื่องบินโดยสารเนี่ยมาให้บริการขนส่งสินค้ามากขึ้นแต่ว่าก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการในการขนส่งสินค้าทางอากาศนะครับทำให้ ตัวบริษัทเองเนี่ยก็ได้รับประโยชน์จากค่าระวางที่ปรับตัวสูงขึ้นนะครับ บริษัทก็ได้มีการปรับตัวด้วยการให้บริการแบบ charter flight นะครับ charter flight นะครับในช่วงไตรมาส 2 ปี 63 เป็นต้นมานะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น cargo flight นะครับ คือ ให้มีตารางบินที่ชัดเจนมากขึ้นในเส้นทางที่มีศักยภาพนะครับเดิมทีอาจจะเป็นเช่าเหมาลำใช่ไหมครับก็มาปรับเป็นตารางบินที่ชัดเจนมากขึ้นซึ่งก็ได้รับผลตอบรับที่ดีมาตั้งแต่ไตรมาส 4 เป็นต้นมานะครับโดยบริษัทก็ยังในปี 64 นี้บริษัทก็ยังมุ่งเน้นจะขยายเครือข่ายการขนส่งทางอากาศ ผ่านทางพันธมิตรให้ ครอบคลุมเส้นทางบินในภูมิภาคมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ ยังมีโอกาสขยายธุรกิจจาก New Demand ที่เกิดขึ้นภายหลังจากการขนส่งวัคซีนด้วยนะครับ ในส่วนของการขนส่งทางอากาศภายในประเทศเนี่ยบริษัทก็คาดว่าจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังหากการแพร่ระบาด ในประเทศเริ่มคลี่คลายแล้วก็จำนวนเที่ยวบินเนี่ยกลับมาสู่ภาวะปกตินะครับในส่วนของธุรกิจขนส่งสินค้าทางทะเลและก็ทางบกนะครับในปีนี้เนี่ยสายการเดินเรือ CK Line ซึ่งเป็นบริษัทร่วมเป็นสัญชาติเกาหลีใต้นะครับก็ได้มีการศึกษาเส้นทางใหม่เพื่อจะให้บริการในฝั่งเอเชียเหนือนะครับขายเส้นทางผ่านฮ่องกงปูซานจีนแล้วก็ส่งต่อไปที่ญี่ปุ่นแล้วก็จีนตอนเหนือนะครับซึ่งน่าจะเริ่มให้บริการได้ในช่วงไตรมาส 1 ปี 64 รองรับความต้องการการขนส่งสินค้าทางทะเลที่ มันเกิดสถานการณ์การขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็ขาดแคลนพื้นที่ระวางซึ่งเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปลายปี 2563 ที่ผ่านมานะครับก็เชื่อว่าน่าจะ ทำให้ค่าระวางขนส่งสินค้าทางทะเลมีการปรับตัวสูงขึ้นแล้วก็ปรับสูงไปจนถึงไตรมาส 3 ของปี 64 นะครับส่วนธุรกิจการบริหารจัดการโลจิสติกส์เนี่ยบริษัทก็ยังให้ความสำคัญกับการให้บริการแบบครบวงจรนะครับ ทั้งการขนส่งระหว่างประเทศนะครับการให้บริการคลังสินค้าการกระจายสินค้าภายในประเทศนะครับโดยโฟกัสลูกค้าหลักใน2อุตสาหกรรมนะครับคือกลุ่มอาหารยาและเวชภัณฑ์สุขภาพและความงามนะครับอันนี้คือกลุ่มแรกแล้วก็2คือกลุ่มลูกค้าอีคอมเมิร์ซนะครับ ในส่วน การให้บริการคลังสินค้าและโลจิสติกส์เนี่ยก็มีแผนที่จะเพิ่มอัตราการใช้ มีการพัฒนาศักยภาพและก็ประสิทธิภาพในการให้บริการแบบ 24/7 นะครับแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพด้านการเชื่อมต่อสารสนเทศด้วยนะครับ ส่วนกลุ่มธุรกิจโลจิสติกส์สำหรับสินค้าอันตรายและเคมีภัณฑ์เนี่ยก็จะมุ่งเน้นการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ ทางทะเลกับทางอากาศนะครับกับ Key Account รายใหญ่นะครับโดยเพิ่มอัตราการใช้พื้นที่จัดเก็บแล้วก็ขยายพื้นที่คลังสินค้าอันตรายนะครับในโซนบางนาบางปะกงแล้วก็แถวแถวลาดกระบังด้วยนะครับแล้วก็รองรับพวกสินค้ากลุ่มยาและก็วัคซีนซึ่งต้องขนส่งแบบควบคุมอุณหภูมิ นะครับแล้วก็บริหารจัดการต้นทุนฝั่งสินค้าอันตรายด้วยนะครับแล้วก็ ในส่วนของธุรกิจบรรจุภัณฑ์สำหรับสินค้าอันตรายและเคมีภัณฑ์เนี่ยก็ได้มีการ พัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อรองรับ ลูกค้ากลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับแล้วก็เพิ่มระบบช่องทางการขายแบบออนไลน์แล้วก็เพิ่มความหลากหลายของผลิตภัณฑ์มากยิ่งขึ้นนะครับ ในกลุ่มของ Business Development เนี่ยซึ่งจะเป็นแหล่งรายได้หลักสำคัญเพื่อส่งเสริมยุทธศาสตร์การดำเนินธุรกิจของบริษัทเนี่ยก็จะมุ่งไปสู่การเข้าซื้อกิจการแล้วก็ร่วมลงทุนในบริษัทด้านโลจิสติกส์แล้วก็บริษัทบริการด้านอื่นๆนะครับทั้งในประเทศและก็ระดับภูมิภาคนะครับเพื่อจะรองรับความต้องการใหม่ๆที่สอดคล้องกับพฤติกรรม New Normal นะครับตัวปี 2064 บริษัทมีแผนจะขยายธุรกิจในกลุ่ม Business Development นะครับมีอยู่ 3-4 ข้อลองดูกันนะครับอันแรกก็คือจะพัฒนาธุรกิจโลจิสติกส์ภายในประเทศสำหรับลูกค้ากลุ่ม e-commerce ที่มีอัตราการเติบโตค่อนข้างสูงอย่างมีนัยสำคัญโดยเฉพาะในช่วงของการแพร่ระบาดนะครับโดยตั้งเป้าพัฒนาโมเดลธุรกิจที่น่าสนใจ ประสานกับธุรกิจศักยภาพของธุรกิจเดิมนะครับแล้วก็รวมกับพันธมิตรทางธุรกิจยกตัวอย่างเช่นการขนส่งสินค้าผ่าน การขนส่งสินค้าทางอากาศในประเทศแบบ same day นะครับหรือว่าการขนส่งสินค้าในประเทศแบบด่วนพิเศษนะครับการขนส่งสินค้าแบบควบคุมอุณหภูมิการขนส่งสินค้าประเภทอาหารผักผลไม้สดนะครับแล้วก็การขยายธุรกิจ Delivery ในกลุ่ม C2C นะครับ อีกอันนึงก็จะเป็นธุรกิจการให้บริการ e-commerce ใน การให้บริการแบบครบวงจรนะครับเป็นตัวช่วยในการเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์มแล้วก็โซเชียลแพลตฟอร์มให้กับกลุ่มลูกค้าที่แต่เดิมเนี่ยเคยจำหน่ายแบบออฟไลน์บริษัทก็เข้าไปช่วยเพิ่มศักยภาพให้กับลูกค้ากลุ่มนี้ในเชิงออนไลน์มากยิ่งขึ้นนะครับอีกอันนึงเป็นการพัฒนาระบบการขนส่งทางบกผ่านระบบรางภายในประเทศนะครับที่บริษัทยังมองว่ามีช่องว่างในการตลาดที่จะสามารถ พัฒนาระบบการขนส่งที่มีประสิทธิภาพเพื่อเป็นทางเลือกให้กับลูกค้ามากยิ่งขึ้นรวมถึงการขนส่ง ไปข้ามชายแดนหรือว่า cross border ด้วยนะครับแล้วก็สุดท้าย ก็คือจะเป็นการให้บริการขนส่งแบบควบคุมอุณหภูมิซึ่งเป็นบริการที่ต้องการความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะครับโดยบริษัทได้มีการจัดตั้งบริษัท Cool Chain Logistics PTE นะครับซึ่งจดทะเบียนที่บริษัทที่สิงคโปร์นะครับซึ่ง เป็นความร่วมมือระหว่าง Triple I เนี่ยกับพันธมิตรธุรกิจต่างชาตินะครับเพื่อรองรับหน่วยธุรกิจใหม่ที่จะให้บริการขนส่งสินค้าประเภทยาและก็อุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับก็มองเห็นโอกาสจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นั่นเองนะครับพวกวัคซีนชุดทดสอบเชื้อกลุ่มยาเย็นที่ต้องการการควบคุมอุณหภูมินะครับ ก็เป็นอีก 4 ธุรกิจที่บริษัทมุ่งจะทำนะครับแล้วก็ ปัจจัยอื่นๆที่อาจจะมีการส่งผลทางธุรกิจบริษัทก็โน้ตไว้ 2 ข้อนะครับข้อแรกก็คือจากสถานการณ์การขาดแคลน supply มาตั้งแต่ปี 2563 เนี่ยก็ทำให้ค่าระวางขนส่งสินค้าทั้งทางอากาศและก็ทางทะเลเนี่ยปรับตัวขึ้น 2-3 เท่านะครับก็คาดว่าจะปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงไตรมาสแรกปี 2564 นะครับแล้วก็การขนส่งวัคซีนในปีนี้เนี่ยก็จะเป็นปัจจัยบวกต่อธุรกิจการขนส่งสินค้าทางอากาศนะครับทำให้มีความต้องการ การขนส่งสินค้าทางอากาศในปริมาณที่ เพิ่มมากขึ้นนะครับก็ บริษัท Triple I Logistics จำกัดมหาชนนะครับโดยคุณทิพย์ ดารานะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะครับก็แจ้งไว้ ใน คำอธิบายของฝ่ายบริหารประจำปี 2563 นะครับออกมาพร้อมกับงบ ไตรมาส 4 ปี 63 นะครับหรือว่างบปีนั่นเองที่ได้แจ้งกับทางตลาดหลักทรัพย์นะครับก็เอามาฝากกันนะครับนอกเหนือจากตัว ข้อมูลจะเอาไปใช้สำหรับตัว Triple I เองผมว่ามันจะช่วยให้เราเห็นภาพของธุรกิจโลจิสติกมากยิ่งขึ้นเพราะว่า Triple I เองเขาทำธุรกิจครบวงจรทั้งบกเรืออากาศใช่ไหมครับโดย การขนส่งทางอากาศเป็นสัดส่วนรายได้หลักของเขาแต่ว่า พอผู้บริหารมาให้ทิศให้ทางเนี่ยเราก็จะเห็นภาพมากยิ่งขึ้นสำหรับธุรกิจโลจิสติกในปี 2564 นี้นะครับก็ไปติดตามกันสำหรับหุ้นกลุ่มโลจิสติกแล้วก็ตัวบริษัท Triple I Logistics จำกัดมหาชนนะครับก็เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์เห็นทิศเห็นทางมากขึ้นนะครับ วันนี้ขอบคุณที่ ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ